กินข้าวด้วยกันนะครับ ทุกคนวันนี้ยายจะพามาทำผัดพริกสามสีนะ อันนี้ก็หมูนะ หมูหั่นเป็นชิ้นนะ แล้วก็หมักด้วยซอสถั่วเหลืองก็ได้ซอสฝาเขียวก็ได้นะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อน อยู่ที่หมูด้วยหมูมากหมูน้อยใส่น้ำตาลไป อันนี้หมูประมาณขีดครึ่งยายก็ใส่ไปครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำหน่อยนึง แล้วก็คนคนคนกัน จนหมูดูดน้ำแห้งแล้วนะทุกคน แล้วหมูจะนิ่ม ก็จะมี อันนี้ยายจะเพิ่มเติมไปนะ เห็นไหมเอ่ย กะหล่ำพริกสามสีสีสันสวยงาม แล้วก็กระเทียม มาเรามาลงมือทำกันเลย ยายก็ตั้งกระทะ วันนี้น้ำมันหมูนะทุกคน วันนั้นยายซื้อมันแข็งมาเจียว ได้น้ำมันเยอะแล้วน้ำมันก็ไม่จับไข กรอบกรอบอร่อย กากมันนะ อร่อย เจียวกระเทียมให้หอม กระเทียมนี่ยายใช้นี่เอา ไฟแรง ไฟแรง เบาแรง เบาไฟ แล้วยายก็จะใส่หมูลงไป พอหมูเริ่มขาวแล้วนะทุกคน หมูเริ่มขาวแล้ว ก็ใส่พริกลงไป พริกกับกะหล่ำมันจะสุกพร้อมๆกันนะ เราก็ใส่ไปพร้อมๆกันเลย หอมมากทุกคนหอมพริก พริกนี่พอสุกแล้วจะหวานมาก สไตล์ของยายก็ต้องเติมน้ำนิดนึงนะ เอาน้ำร้อนเติมนิดนึง ยายก็จะปรุงซอสฝาเขียว ก็ผงชูรส เค็มอร่อยแล้วนะทุกคน เพราะว่าความหวานได้มาจากตอนที่เราหมักหมูแล้วก็พริกก็หวานอร่อยละ ยายก็จะเพิ่มความหอมไปอีกหน่อยหนึ่งคือต้นหอม
เรียนท่านเจ้าของรถทะเบียน 4 ขไข่ ว 351 ฮอนด้า กรุงเทพมหานคร
หอมหอมน่ากิน
กรุณานำสิ่งของที่เสื่อมลงเครื่องหมายเลข 3 ไปดับเพลิงในอาคาร
ยายก็จะปิดไฟแล้วนะทุกคน สวยงามตามท้องเรื่อง ยายกับข้าวยายนะ ยายทำยายผสมได้หมด เอาเป็นว่าในตู้เย็นมีอะไร ยายก็จะจัดการมาผสมกันให้หมด แล้วก็โรยหอมซอยไป ก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน ผัดพริกสามสีของยาย อร่อยเวอร์วัง อร่อยเวอร์วังนะคะ ผัดพริกสามสีนะคะ ฝานมะละกอต่อนะเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้ตำส้มนะ แต่จะแกงส้มมะละกอ แต่คงไม่ได้ลงคลิปหรอกเพราะว่ายายทำไปหลายคลิปแล้ว แกงส้ม ไม่ต้องหั่นใหญ่เนาะ มันจะได้สุกง่ายๆ มะละกอนี่ดีจังเลยลูก เม็ดไม่มีเลยเห็นไหม เม็ดไม่มีเลย เมื่อเช้าออกไปซื้อรถพุ่มพวง รถพุ่มพวง ของเยอะหมดจะเอาอะไรอะถุงละ20 20ยายก็ได้ตรงนี้แหละ เพราะว่ามันมีหลายคันไง คันนี้ไม่มีที่เราต้องการ อีกคันหนึ่งก็มี คันนี้ไม่มีที่เราต้องการ อีกคันหนึ่งมันก็มี แต่ต้องไปยืนรอเวลา เขาก็จะมาเช้าหน่อย ตรงที่ยายอยู่เนี่ย ไม่ต้องกลัวอด แม่ค้าเอ่ย ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ หลาย ไอ้ดังๆอ่ะ หลาย เป็นมินิมาน่ะ หลายอันอยู่ สะดวกสบายที่ยายอยู่ ไม่ต้องออกตลาดก็มีกิน
ขอให้มีเงินอย่างเดียว
<laughs> ขอให้มีเงินอย่างเดียวอะ
พูดไปด้วย
<laughs> ขอให้มีเงินอย่างเดียวอะ สะดวกสบายเรื่องกิน บ้านเอื้อ กับข้าวถุงละ20ก็ยังมีอยู่นะ กับข้าวถุงละ20ถ้ายายไม่ทำยายก็ไปซื้อถุงละ20มันก็กินได้แหละ สองคนตายายก็ได้อยู่มื้อหนึ่งอะ ถุงหนึ่งอะ มันก็ประหยัดได้อยู่ถ้าเราอยู่แบบเนี้ย หมูไม้ละ5 บาทก็ยังมีนะที่ยายอยู่เนี่ย ใครสนใจมาเลยเนี่ยว่าละแวกบางขุนเทียน1เนี่ย เอื้ออาทรบางขุนเทียน1เนี่ย ข้างหน้าโครงการอะแม่ค้าเยอะ มีตลอดผลไม้มีหลายเจ้า ว่างๆอยากกินของอร่อยก็มาเนอะแถวเนี้ย